Wealth Me Up Podcast ใช้แรงทำเงินให้เงินทำงานกับเฟิร์น ศิรัถยา อิศรภักดี
เลือกลงทุนหุ้นใหญ่ทั่วโลกไปกับกองทุน TMBGQG กองทุนที่ต้องมีติดพอร์ตจาก TMBAM Eastspring สวัสดีค่ะ ต้อนรับเข้าสู่ Pocket Idea ความรู้ฉบับกระเป๋าหลักคิดในการใช้แรงทำเงินและให้เงินทำงานกับเฟิร์น ศิรัถยา อิศรภักดีค่ะ วันนี้ชวนมาคุยเรื่องกระแสเงินสดกันสักหน่อยนะคะ อย่างที่เราเคยได้ยินกันว่า cash is king นะคะ เงินสดคือพระเจ้า ไม่ใช่แค่กับคนทั่วไปเท่านั้น แต่ว่าภาคธุรกิจเอง กระแสเงินสดเนี่ยก็เหมือนกับเป็นเส้นเลือดใหญ่นะคะ ที่ทำให้ธุรกิจไปต่อได้หรือไม่ เคยได้ยินไหมคะที่มีคำกล่าวไว้นะคะ บอกว่าธุรกิจไหนแม้จะมีกำไรแต่ถ้ากระแสเงินสดเป็นลบก็จะเจ๊งได้ ตรงกันข้ามธุรกิจไหนแม้ขาดทุน แต่กระแสเงินสดเป็นบวกก็ยังดำเนินธุรกิจต่อไปได้ น่าแปลกใจนะคะ เพราะหลายคนอาจจะไปโฟกัสที่แค่กำไรขาดทุนที่เป็นบรรทัดสุดท้ายในงบการเงินหรือว่าเป็น bottom line เท่านั้น แต่ในความเป็นจริง ธุรกิจจะไปต่อได้ไม่ได้กระแสเงินสดสำคัญกว่ามากค่ะ แน่นอนค่ะว่าช่วงวิกฤตโควิดตลอด สอง ปีกว่าที่ผ่านมาธุรกิจที่ไปได้ต่อ ไปได้สวย และบางธุรกิจโตได้ดีกว่าช่วงปกติด้วยส่วนหนึ่งเลยนะคะ ก็เป็นธุรกิจที่มีกระแสเงินสดที่เป็นบวกหรือว่าแข็งแกร่งนั่นเอง ไม่ว่าจะมีกำไรหรือขาดทุนก็ตามนะคะ เพราะว่าจริงๆแล้วเนี่ยงบกำไรขาดทุนเนี่ยนะคะจะเป็นการบันทึกเกณฑ์เงินคงค้างนะช่วงเวลาใดเวลาหนึ่งนะคะ ดังนั้นจึงไม่ใช่เงินสดรับจ่ายจริงๆทำให้พอเราไปดูเฉพาะงบกำไรขาดทุนอาจจะไม่สามารถรู้ได้นะคะว่าบริษัทเนี่ยมีเงินสดในมือณแต่ละช่วงเวลามากน้อยแค่ไหนค่ะ ดังนั้นถ้าอยากจะดูสภาพคล่องหรือว่าดูกระแสเงินสดของบริษัทต่างๆ ควรจะไปดูที่งบกระแสเงินสดจะดีกว่านะคะเพราะว่าบริษัทเนี่ยเขาจะบันทึกรายการทางบัญชีที่เกิดขึ้นเลย อย่างเช่นถ้าขายสินค้าออกปุ๊บนะคะ ก็จะบันทึกรายการในงบกระแสเงินสดเมื่อได้รับเงินเข้ามาจริงๆค่ะ ซึ่งเราก็เลยจำเป็นนะคะสำหรับใครที่อยากดูธุรกิจว่าจะไปต่อได้ไม่ได้ท่ามกลางความท้าทายวิกฤตสภาพคล่องรวมถึงเศรษฐกิจที่ชะลอตัวให้ไปดูงบกระแสเงินสด เพราะว่าอย่างที่บอกไว้ว่าเป็นเหมือนเส้นเลือดใหญ่ที่หล่อเลี้ยงการทำธุรกิจเลยนะคะ โดยเฉพาะตัว Cash Flow from Operation หรือว่าตัว ซี เอฟ โอ กระแสเงินสดจากการดำเนินงานค่ะ ที่สามารถบอกได้ว่าบริษัทมีสภาพคล่องหรือเปล่านะคะ นอกจากนี้ค่ะเฟิร์นไปอ่านข้อมูลเจอของคุณรวิทย์ หาญอุตสาหะนะคะ เจ้าของศรีจันทร์เนี่ยเขาก็อธิบายเรื่องกระแสเงินสดไว้น่าสนใจนะคะ โดยพี่แท็บรวิทย์นะคะบอกว่าจริงๆแล้วมี ห้า ข้อสำคัญในการบริหารจัดการเรื่องของเงินสดสำหรับใครที่ทำธุรกิจนะคะหนึ่งก็คือควรติดตามดูกระแสเงินสดให้บ่อยที่สุดเท่าที่จะทำได้ ถ้าดูทุกวันได้ยิ่งดีนะคะ นี่คือสิ่งที่พี่แท็บบอกไว้ สอง ก็คือต้องเข้าใจการเข้าและออกของเงินนะคะ คือต้องรู้ว่าเงินสดเราเนี่ยเข้ามาทางไหนออกทางไหนบ้าง หลายคนคิดว่าเอ๊ะมันก็เป็นเรื่องธรรมดาหรือเปล่านะคะ แต่อย่าลืมค่ะว่าจริงๆแล้วธุรกิจของแต่ละคนไม่เหมือนกันนะคะ บางคนรับเงินสดจ่ายเครดิตบางคนรับเครดิตจ่ายเครดิต ซึ่งก็ต้องดูว่าเครดิตที่เรารับกับเครดิตที่เราจ่ายมันตรงกันหรือว่ามันต่างกันแค่ไหน เพราะนั่นอาจจะเกิดอาการช็อตได้ ถ้าเราเนี่ยรับเงินเครดิตด้วย สามสิบ วัน แต่ต้องจ่ายเครดิต สิบห้า วันแบบนี้เห็นไหมคะ มันจะมี gap ในช่วงเวลานั้นเกิดขึ้นได้นะคะ หรือบางธุรกิจบางประเภทยิ่งหนักนะคะ คือรับเป็นเครดิตนะคะ แล้วก็เป็นเครดิตระยะยาวมาก แล้วจ่ายเป็นเงินสดแบบนี้น่าห่วงมากนะคะ ดังนั้นเราก็ต้องเข้าไปดูด้วยว่าธุรกิจทั้งที่เราทำเองหรือว่าเข้าไปลงทุนเนี่ยเป็นรูปแบบไหนในสามแบบนี้ลองศึกษาดูนะคะ จะได้เข้าใจการเข้าและออกของเงินไม่เช่นนั้นอาจจะมีปัญหาได้โดยไม่รู้ตัวแล้วก็กลายเป็นปัญหาใหญ่เกินจะแก้แล้วนะคะ ส่วนข้อสามที่พี่แท็บแนะนำนะคะ คือควรเข้าใจถึงต้นทุนของเงินด้วย ซึ่งสมมุตินะคะบอกว่าเออถ้าเราเลือกได้ละกันว่าเราจะขายของแบบหนึ่งร้อยบาทได้รับเงินวันนี้เลยหรือได้หนึ่งร้อยห้าบาทอ่ะได้อีก ห้าเปอร์เซ็นต์ นะ แต่เป็นรอรับเงินในอีก ห้า ปี สิบ ปีข้างหน้า เชื่อว่านักธุรกิจทุกคนเลือกแบบแรกนะคะ หรือเฟิร์นว่านะ อีเวนต์ได้เงินแค่ เก้าสิบ บาทเนี่ย เขาก็ยังเลือกแบบแรก เพราะว่าอย่างน้อยได้เงินเลยนะคะ เงินวันนี้มีค่ากว่าพรุ่งนี้อยู่แล้วนะคะ ด้วยตัวเลขเงินเฟ้อณปัจจุบันเนี่ยน่าจะตอบโจทย์อยู่แล้วนะคะ บวกกับเรื่องของสภาพคล่องที่จำเป็นในการต้องรันธุรกิจอีกด้วยนะคะนอกจากนี้ข้อสี่นะคะคำแนะนำของพี่แท็บประวิทย์บอกว่าควรจะแยกเงินส่วนตัวกับเงินของกิจการออกจากกันอย่างเด็ดขาดอย่าไปปนกันนะคะ ไม่ใช่ไปหยิบเงินกิจการดึงไปใช้ก่อนเดี๋ยวเอามาเคลียร์ทีหลังแบบนี้ มีแนวโน้มจะขาดกระแสเงินสดในอนาคตได้นะคะ และสุดท้ายควรเตรียมแหล่งเงินสำรองไว้เสมอนะคะ เพราะว่าจริงๆแล้วเนี่ยถ้าเกิดอุบัติเหตุขึ้นมามันบางทีไม่มีสัญญาณบอกก่อนนะคะ ดังนั้นสิ่งที่นักคนทำธุรกิจนะคะ ควรจะเตรียมตัวไว้ หรือแม้แต่คนที่เป็นนักลงทุนควรดูว่าบริษัทของคุณเนี่ยมีแหล่งเงินสำรองมากน้อยแค่ไหนนะคะ ในกรณีที่อาจจะขาดสภาพคล่องได้เนี่ยก็ถือว่าเป็นสิ่งหนึ่งที่เราควรใช้ประกอบการตัดสินใจในการลงทุนด้วยเช่นกันนะคะอ่ะทีนี้ถามว่าคุยเรื่องนี้ทำไมนะคะ เพราะว่าจริงๆ Wealth Me Up ก่อนหน้านี้เนี่ยก็เพิ่งจะไปรวบรวมข้อมูลนะคะ เกี่ยวกับหุ้นที่มีกระแสเงินสดจากการดำเนินงานเป็นบวกนะคะ ในตลาดหลักทรัพย์แห่งประเทศไทยนะคะ เพื่อจะเอาไว้ในการพิจารณาตัดสินใจลงทุนแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นไม่ได้ชี้นำนะคะ แค่ให้ข้อมูลเป็นการประกอบเท่านั้นเองนะคะ สุดท้ายก็ต้องไปดูด้วยว่าหนึ่งประเภทของธุรกิจเป็นอย่างไร โอกาสในการเติบโต ความเสี่ยงในการที่จะ ดำเนินงานในอนาคตนะคะจากภาพของเศรษฐกิจเงินเฟ้อหรือแม้แต่สงครามรัสเซียยูเครนแล้วก็โควิด สิบเก้า เป็นต้นนะคะมีแปดหุ้นด้วยกันที่วันนี้เดี๋ยวเล่าให้ฟังนะคะซึ่งเงื่อนไขในการจัดอันดับนี้นะคะก็มีสี่ด้านด้วยกันหนึ่งก็คือต้องเป็นหุ้นที่มีกระแสเงินสดจากการดำเนินงานในปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ เป็นบวกนะคะสองคือรายได้รวมนะคะตลอดห้าปีคือปี หกสิบถึงปี หกสิบสี่ เนี่ยต้องเพิ่มขึ้นต่อเนื่องทุกปีนะคะและสามคือกำไรสุทธิตลอดห้าปีก็คือปี หกสิบถึงปี หกสิบสี่ เนี่ยต้องเป็นบวกด้วยเช่นกันก็คือมีกำไรไม่ขาดทุนแล้วสุดท้ายนะคะตัวกำไรสุทธินอกจากเป็นบวกตลอดห้าปีแล้วต้องเพิ่มขึ้นต่อเนื่องด้วยนะคะซึ่งก็มีทั้งหมดแปดหุ้นด้วยกันค่ะที่เข้าเกณฑ์นี้ตัวแรกนะคะก็คือ บี ซี เอช นะคะหรือว่าบางกอกเชนฮอสพิทอลจำกัดนะคะซึ่งก็เป็นหุ้นที่ในกลุ่มโรงพยาบาลนะคะมีโรงพยาบาลในเครือทั้งหมด สิบสาม แห่งนะคะทั้ง World Medical นะคะแล้วก็กลุ่มโรงพยาบาลเกษมราษฎร์นั่นเองนะคะที่หลายคนอาจจะคุ้นเคยกันดีนะคะซึ่งถ้าไปดูในตัว บี ซี เอช นะคะก็จะพบว่าตัวกระแสเงินสดจากการดำเนินงานนะสิ้นปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ เนี่ยนะคะสูงถึง หกพันสองร้อยห้าสิบหก ล้านบาททีเดียวพร้อมทั้งอัตราการจ่ายเงินปันผลตอบแทนก็อยู่ที่ ห้าจุดหกเปอร์เซ็นต์ นะคะแล้วก็ พี อี นะคะหรือว่าตัวราคาต่อกำไรเนี่ยก็อยู่ที่ เจ็ดจุดแปด เท่า ส่วนตัวที่สองนะคะก็คือ ซี เอช จี นะคะเป็นหุ้นในกลุ่มโรงพยาบาลเหมือนกันนะคะบริษัทโรงพยาบาลจุฬารัตน์จำกัดนะคะกระแสเงินสดก็เป็นบวกที่ค่อนข้างเยอะเหมือนกันนะคะตัวเลขอยู่ที่ สี่พันห้า ล้านบาทนะคะสำหรับกระแสเงินสดจากการดำเนินงานในสิ้นปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ อัตราการจ่ายเงินปันผลก็ ห้าจุดศูนย์แปดเปอร์เซ็นต์ นะคะแล้วก็ พี อี ratio อยู่ที่ สิบจุดสามหนึ่ง เท่าค่ะ ตัวที่สามนะคะเป็นกลุ่มอสังหาริมทรัพย์นะคะก็คือทางด้านของละลิน Property นั่นเองนะคะโดยมีตัวเลขกระแสเงินสดจากการดำเนินงานนะสิ้นปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ อยู่ที่ หนึ่งพันหนึ่งร้อยสามสิบหก ล้านบาทนะคะอัตราการจ่ายเงินปันผลก็อยู่ที่ หกจุดสามสามเปอร์เซ็นต์ แล้วก็ พี อี ratio อยู่ที่ หกจุดหกสาม เท่าค่ะ ส่วนตัวต่อมานะคะก็คือ อาร์ เจ เอช นะคะบริษัทโรงพยาบาลราชธานีจำกัดมหาชนนะคะก็เป็นกลุ่มโรงพยาบาลอีกตัวหนึ่งนะคะที่มีกระแสเงินสดเป็นบวกนะคะในปีที่แล้วนะสิ้นปีเนี่ยแปดร้อยสามสิบห้า ล้านบาทค่ะอัตราเงินปันผลตอบแทนถึง แปดจุดสามเปอร์เซ็นต์ นะคะแล้วก็ พี อี ratio อยู่ที่ เก้าจุดห้าสี่ เท่าส่วนตัวที่ห้านะคะก็คือ คอมเซเว่น นะคะหรือว่าเอ่อเจ้าของ Banana ไอ ที นะคะที่ทำธุรกิจ Service นะคะด้านเกี่ยวกับอุปกรณ์ ไอ ที และคอมพิวเตอร์นะคะมีกระแสเงินสดจากการดำเนินงานปีที่แล้วเนี่ยห้าร้อยห้าสิบเก้า ล้านบาทนะคะอัตราเงินปันผลอาจจะไม่ได้สูงมากค่ะ หนึ่งจุดหนึ่งเจ็ดเปอร์เซ็นต์ นะคะแล้วก็ พี อี ratio อยู่ที่ สามสิบเก้า เท่านะคะ ตัวที่หกนะคะเป็นหุ้นในกลุ่มการเงินนะคะก็คือทางด้านของอามานะลิสซิ่งนะคะหรือว่า เอ เอ็ม เอ เอ็น เอ เอช นะคะอามานะตามตัวเลยนะคะซึ่งก็มีกระแสเงินสดจากการดำเนินงานนะคะณสิ้นปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่เนี่ยอยู่ที่ สี่ร้อยห้าสิบ ล้านบาทนะคะเงินปันผล สามจุดหนึ่งเจ็ดเปอร์เซ็นต์ พี อี อยู่ที่ สิบเจ็ดจุดศูนย์สาม เท่า แล้วก็ตัวที่เจ็ดนะคะก็คือหุ้น บี โอ แอล นั่นเองค่ะ ชื่อเต็มก็คือบริษัท Business Online จำกัดมหาชนนะคะเป็นผู้ให้บริการด้านข้อมูลข่าวสารแล้วก็การวิเคราะห์นะคะเพื่อไปเป็นเครื่องมือในการตัดสินใจให้กับภาคธุรกิจนะคะซึ่งตัว บี โอ แอล เนี่ยถ้าไปดูกระแสเงินสดจากการดำเนินงานปีที่แล้วอยู่ที่ สามร้อยสาม ล้านบาทนะคะอัตราการจ่ายเงินปันผลประมาณ หนึ่งจุดเก้าแปดเปอร์เซ็นต์ แล้วก็ พี อี ratio สี่สิบห้า เท่าส่วนตัวสุดท้ายนะคะก็คือ ที เอ็น พี นะคะเป็นชื่อย่อของบริษัทธนพิริยะจำกัดมหาชนนะคะก็เป็นธุรกิจค้าปลีกนะคะมีสาขาทั้งหมดเนี่ยประมาณ สามสิบหก สาขานะคะส่วนใหญ่ก็อยู่ที่ภาคเหนือค่ะเชียงราย ยี่สิบเก้า สาขาเชียงใหม่ สอง สาขาแล้วก็พะเยา ห้า สาขานะคะซึ่งก็ถือว่าเป็นบริษัทที่เป็นค้าปลีกท้องถิ่นนะคะที่อาศัยความแตกต่างในการดำเนินธุรกิจค่ะในมิติของ ที เอ็น พี เนี่ยถ้าไปดูกระแสเงินสดจากการดำเนินงานอยู่ที่ สองร้อยสามสิบเอ็ด ล้านบาทนะคะอัตราการจ่ายเงินปันผล หนึ่งจุดเก้าหกเปอร์เซ็นต์ แล้วก็ พี อี ratio อยู่ที่ ยี่สิบเอ็ดจุดสองสี่ เท่า เลยนำมาเล่าให้ฟังนะคะสำหรับ แปด หุ้นกระแสเงินสดจากการดำเนินงานที่เป็นบวกนะคะเชื่อว่าถ้าใครสนใจเนี่ยก็จะสังเกตได้ว่าหุ้นที่เป็นกลุ่มโรงพยาบาลจะมีเยอะทีเดียวนะคะในกลุ่มนี้แล้วก็ส่วนหนึ่งเป็นหุ้นจ่ายเงินปันผลสูงด้วยนะคะถ้าสนใจข้อมูลก็ลองไปศึกษาข้อมูลเพิ่มเติมก่อนตัดสินใจลงทุนกันด้วยนะคะวันนี้ขอบคุณที่ติดตามกันสำหรับ Pocket Idea ความรู้ฉบับกระเป๋าหลักคิดในการใช้แรงทำเงินและให้เงินทำงานสวัสดีค่ะ เลือกลงทุนหุ้นใหญ่ทั่วโลกไปกับกองทุน TMBGQG กองทุนที่ต้องมีติดพอร์ตจาก TMBAM Eastspring